ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ช่วงนี้เรามาฝึกการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับแม่บ้านฝรั่งกันอยู่ครับ แต่ที่จริงก็เป็นเรื่องน่ารู้สำหรับทุกคน อย่างเช่น เรื่องที่ผมจะคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวผมมากเลยครับ คือเรื่องอาหาร ใครๆก็รู้ว่าอาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกนะครับ ฝรั่งที่มาเที่ยวหรือมาทำงานที่นี่ก็ชอบสัมผัสกับอาหารไทย ซึ่งมีหลากหลายรส แต่ที่แน่นอนมีเรื่องหนึ่งที่ฝรั่งต้องแพ้คนไทยนะครับ นั่นก็คือเรื่องรสเผ็ดของอาหารครับ ถึงแม้ว่าอร่อยมากแค่ไหน แต่ฝรั่งหลายคนรับประทานอาหารเผ็ดไม่เป็น ไม่ได้รวมถึงผมนะครับสำหรับผมแล้วก็ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยครับ อย่างไรก็ตามคำว่าเผ็ดอาจเรียกว่า spicy หรือ hot ก็ได้ครับ ดังนั้นถ้าจะถามว่าคุณต้องการอาหารเผ็ดแค่ไหน ให้ถามว่า how spicy would you like your food หรือ how hot would you like your food how spicy หรือ how hot หมายถึงเผ็ดแค่ไหน would you like คือคุณต้องการไหม และ your food คืออาหารของคุณ พูดตามผมนะครับ how spicy would you like your food ไม่อย่างนั้นใช้ that แทน your food ก็ได้ How spicy would you like that หรือ how hot would you like that ผม แอนดรูว์ บิ๊กส์ คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ